เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคครับเรามาเริ่มเริ่มกันที่แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง กไก่นะครับข้อแรกบอกว่าจงหาผลลัพธ์นะครับข้อแรกบอกว่า sin สามสิบลบ cos หกสิบอ่ะ sin สามสิบคือหนึ่งส่วนสอง cos หกสิบคือ หนึ่งส่วนสองอ่ะเมื่อนำมาลบกันก็ตอบศูนย์นั่นเอง อ่ะนะครับ เห็นไหม <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ท่องๆกันมาถูกไหม sin หกสิบคือรูทสามส่วนสอง cos สามสิบคือรูทสามส่วนสองตอบ สองรูทสามส่วนสองอ่ะแล้วสองกับสองก็ตัดกันไป เหลือแค่รูทสามนั่นเอง ฟึบ อ่ะ ต่อมา tan สี่สิบห้า ลบ sin หกสิบยกกำลังสองนะครับอ่ะ tan สี่สิบห้าคือ หนึ่งถูกไหม ลบกับ sin หกสิบคือ รูทสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งลบ สามส่วนสี่ ตอบหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง เห็นไหมก็ <laughs> แทนค่าไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่มีอะไรนะครับ อ่ะต่อมาข้อสี่นะครับ รูทสาม cos สามสิบอ่ะ cos สามสิบคือรูทสามส่วนสอง บวกกับรูทสองคูณกับ cos สี่สิบห้าคือหนึ่งส่วนรูทสอง บวกกับรูทสอง sin สี่สิบห้าคือหนึ่งส่วนรูทสองเช่นเดียวกัน ฮะเรียบร้อย ก็ จะได้ออกมาเป็น สามส่วนสอง บวกอ่ะอันนี้ตัดกันไปใช่ไหมฟาบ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 เหลือ หนึ่งบวกหนึ่งตอบ อ่ะจริงๆสามส่วนสองคือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมล่ะแล้วก็บวกกับสองใช่ไหมตอบ สามจุดห้า นั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมาข้อห้าครับ ข้อห้าบอกว่า หนึ่งส่วน cos สามสิบยกกำลังสองลบ tan สามสิบยกกำลังสองอ่ะ cos สามสิบคือรูทสามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ tan สามสิบคือหนึ่งส่วนรูทสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะพี่ก็จะได้อะไร รูทสามส่วนสองยกกำลังสองได้สามส่วนสี่ลบกับหนึ่งส่วนรูทสามกำลังสองได้หนึ่งส่วนสามถูกไหม อ่ะ พี่ก็จะได้อ่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเป็น สี่ส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามก็จะได้สามส่วนสามสุดท้าย <laughs> ตอบหนึ่งเฉยเลย ถูกไหมอ่า เนอะไป ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรสุดท้ายพวกนี้มันแทนค่าตอบหมดแหละถูกไหมล่ะถ้าจำค่าได้ก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ไป ต่อมาแทนหกสิบยกกำลังสอง อ่ะ แทนหกสิบคือรูทสาม ยกกำลังสองบวกด้วยคอสหกสิบคือหนึ่งส่วนสองถูกไหม ส่วนด้วยรูทสาม บวกกับไซน์สี่สิบห้าคือ หนึ่งส่วนรูทสอง ส่วนด้วยรูทสอง อ่ะโอเค รูทสามกำลังสองได้สามแน่ๆอ่ะหนึ่งส่วนสองส่วนด้วยรูทสามอย่างเงี้ยถ้าส่วนส่วนซ้อนแบบเนี้ยพี่พี่ยัดส่วนรวมกันเลยคือ หนึ่งส่วนสองรูทสามถูกไหมจริงๆมันมาจากอันเนี้ย หนึ่งส่วนสองส่วนรูทสามใช่ไหมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีก่อน หนึ่งส่วนสองส่วนรูทสามใช่ไหมมันคือส่วนด้วยรูทสามส่วนหนึ่งอ่ะถูกไหม ดังนั้นพี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเห็นไหม ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองรูทสาม เข้าใจนะเออ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นหนึ่งส่วนรูทสองคูณรูทสองดังนั้นตอบหนึ่งส่วนสองเลย โอเคเนอะ อ่ะพี่ก็จะได้ก้อนนี้ออกมานะครับพี่ได้ก้อนนี้ออกมา อ่ะทีนี้ทำไงดี <laughs> ก็คูณรูทสามแล้วกันคูณอ่ะทำส่วนให้เท่ากันอ่ะอ่ะส่วนเป็นสองรูทสามเนอะถ้าหาคอรนอออกมา อ่ะโหเส้นพี่นี่สุดยอดไปเลย อ่ะต้องใช้เครื่องมือช่วย สองรูทสามอ่ะตรงนี้เป็นหกรูทสามตรงนี้เป็นหนึ่งเหมือนเดิมตรงนี้เป็นรูทสาม ตอบ เจ็ดรูทสามบวกหนึ่งส่วนสองรูทสามอ่าแต่ว่าส่วนมันติดรูทอยู่ส่วนมันติดรูทอยู่ดังนั้นพี่ conjugate ด้วยรูทสามส่วนรูทสามละกันเพื่อให้รูทหายไปเนอะ ก็จะได้สองรูทสามคูณรูทสามได้หก ถูกไหม อ่า เจ็ดรูทสามกระจายเข้าไปเอารูทสามคูณเข้าไปได้เป็น ยี่สิบเอ็ดบวก รูทสามนั่นเองอ่ะเรียบร้อยตอบก้อนนี้แหละ ยี่สิบเอ็ดบวกรูทสามส่วนหกเป็นคำตอบนะครับ อ่ะข้อนี้ก็จะยากนิดนึงเพราะว่าตัวเลขนะไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็ต้อง conjugate ให้ส่วนไม่ติดรูทแล้วกันจะได้ดีๆ อ่ะโอเคไปดูกันต่อที่ข้อสอง ข้อสองบอกว่า จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้ จงหาค่าของ x และ y นะครับ พี่ก็บอกว่าโอเค อยากได้ x กับ y เราใช้ตรีโกณมิติช่วยได้ถ้าเรารู้ด้านด้านหนึ่งมุมมุมหนึ่งเนี้ยได้อยู่แล้วนะ ไซน์ สี่สิบห้า เท่ากับ ข้าม ส่วนฉากใช่ไหมดังนั้นข้ามของเราคืออะไร นี่ไง ห้าฉากคือ x ก็คือห้าส่วน x เนี่ย แล้วไซน์สี่สิบห้ามีค่าเป็นเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งส่วนรูทสองใช่ไหม ก็นี่ไงบอกว่าหนึ่งส่วนรูทสองเท่ากับห้าส่วน x ดังนั้น x เท่ากับห้ารูทสอง นี่พี่คูณไขว้นะ x คูณหนึ่งได้ x ห้าคูณรูทสองก็ห้ารูทสองตรงตัวเลยนะครับดังนั้น x เป็นห้ารูทสองเป็นคำตอบเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้พี่ได้ x แล้วอยากได้ y พี่บอกว่าอ่ะทำยังไงถึงได้ y ล่ะ อันนี้คือด้านข้ามอันนี้คือด้านชิด ถูกไหม ดังนั้นพี่ก็บอกว่าข้ามส่วนชิด คือ tan สี่สิบห้านะครับ อ่ะพี่เปลี่ยนสีแล้วกัน tan สี่สิบห้าเท่ากับข้าม ส่วนชิด คือ ห้าส่วน y ดังนั้นพี่ก็จะบอกได้ว่า y เนี่ย เท่ากับ ห้าส่วนด้วย tan สี่สิบห้าซึ่ง tan สี่สิบห้าเนี่ยบังเอิญบังเอิญมันคือหนึ่ง ก็เลยตอบห้า เรียบร้อยเลย ตอบห้า เห็นไหมมันบังเอิญที่ tan สี่สิบห้าดันเป็นหนึ่งไง ก็เลยตอบห้าเลยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้เนอะไป ไปดูกันต่อที่ข้อสองกัน อ่ะข้อสองนะครับให้หา x กับ y เหมือนเดิม อ่ะพี่ก็บอกว่า ทำยังไงดีอ่ะเอา sin ก่อนแล้วกัน sin คือข้ามฉาก sin หกสิบเท่ากับข้ามคือ y ส่วนฉากคืออะไร นี่ไง สิบสามรูทสองถูกไหม sin สามสิบคือรูทสามส่วนสอง อ่ะแล้วพี่ก็เอาสิบสามรูทสองคูณขึ้นไปเนอะก็จะได้เท่ากับ y นะครับ ดังนั้นพี่ก็บอกว่า y มีค่าเท่ากับ สิบสามรูทหกส่วนสองนั่นเองนะครับเรียบร้อย อ่ะเป็นคำตอบ อ่ะตัวเลขไม่สวยเนอะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ ต่อมาอยากได้ x x คืออะไรเนี่ย ชิดใช่ไหมคือด้านชิด เนี่ยเราเราเรารู้ฉากก็ชิดส่วนฉากไป ก็คือ cos หกสิบ เท่ากับชิดส่วนฉากถูกไหมชิดคือ x ฉากคือสิบสามรูทสอง cos หกสิบคือหนึ่งส่วนสองถูกไหม อ่ะ เลื่อนลงมานิดนึงนะ หนึ่งส่วนสองเท่ากับ x ส่วนด้วยสิบสามรูทสองอ่ะดังนั้น x เท่ากับ สิบสามรูทสองส่วนสองนั่นเองเป็นคำตอบ เห็นไหมตัวเลขก็ <laughs> ไม่สวยแต่ไม่เป็นไรช่างมันปล่อยมันไปนะ เห็นไหมข้อนี้เราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเกินไปกว่าความสามารถเรานะครับอ่ะ ประมาณนี้เนอะประมาณนี้อ่ะ เรามาดูกันต่อที่ข้อสามกันนะครับมาดูกันต่อที่ข้อสามเลย ฟ้า อ่ะ โจทย์บอกว่า จากรูปจุด O เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมอ่ะคือจุดนี้เนอะ อ่ะ ที่มีรัศมียาวสองหน่วยอ่ะคือตรงนี้เนอะอ่ะแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องสองหน่วยถูกไหม อ่ะพอมันสองหน่วยเท่ากันมุมที่ฐานต้องเท่ากันดังนั้นพี่ก็บอกได้ว่าอันนี้ก็สามสิบองศาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไปเขาบอกว่าถ้า ดี เอ โอ สามสิบอ่ะโอเคจงหาค่าของ ซี ดี ซี ดี อยู่ไหนอยู่นี่ ถูกไหมโอเค อ่ะพี่ก็บอกว่าอันนี้ก็ตั้งฉากเช่นเดียวกันนะ อ่ะหาค่า ซี ดี ก็จบแล้วป่ะ จบแล้วนี่ นี่ไง สามสิบคืออะไร คือมุมของ C นี่ไง ชิด แล้วเนี่ยฉากเราก็รู้ อ่ะดูนะ cos สามสิบ เท่ากับ ชิดส่วนฉากซึ่งชิดของเราข้อนี้คืออะไร คือ ซี ดี ไง ฉากของเราคือ คือสองนั่นแหละเออ อ่ะดังนั้น cos สามสิบคือรูทสามส่วนสองถูกไหม เท่ากับ ซี ดี ส่วนสอง ดังนั้นพี่บอกได้เลยว่า ซี ดี คือรูทสามจบแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยจบแล้วเห็นไหม <laughs> เหมือนจะไม่มีเหมือนจะมีอะไรนะแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เออถ้าเราถ้าเราแม่นสมบัติของไอ้เจ้าพวกสามเหลี่ยมดีๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ใช่ปะเออ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ที่ข้อสี่กันนะครับมาดูกันต่อที่ข้อสี่เลย ฝับอ่ะโอ้เลขดูประหลาดตามากนะครับ อ่ะข้อสี่บอกว่า จากรูปกำหนดให้ มุม ซี บี ดี เนี่ยเท่ากับสามสิบองศาอ่ะเขียนลงไป เอ ดี ซี คือเก้าสิบองศา และ บี ดี ยาวยี่สิบสี่หน่วย อ่ะ ถ้าสามเหลี่ยม เอ ซี ดี เนี่ยมีพื้นที่สามสิบสองรูทสามสิบเก้าตารางหน่วยแล้ว เอ ซี เท่ากับเท่าใด โอ้โอ้โอ้ อ่ะ อะไรเอ่ยที่เกี่ยวข้องกับ เอ ซี ดี ตอนนี้เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ เอ ซี ดี เลย แต่ว่านี่ไง เราเห็นสามเหลี่ยมนี้ เห็นสามเหลี่ยม บี ซี ดี ถูกไหม เราหาเราสามารถหา ซี ดี ได้เพื่อเอาไปโยงหา เอ ดี ต่อไป ถูกปะดังนั้นอ่ะ ตั้งเลย อยากหา ซี ดี ใช่ไหม เรารู้อะไร เรารู้ชิด อ่ะ ดังนั้นอ่ะ อยากรู้ข้ามก็ข้ามส่วนชิด แค่นั้นเอง tan สามสิบ เท่ากับข้ามคือ ซี ดี ส่วนชิดคือ ยี่สิบสี่ อืม ซี ดี เท่ากับ ยี่สิบสี่ แทน สามสิบ คือ หนึ่ง ส่วนรูทสาม อ่ะ ดังนั้นพี่ก็ตอบได้ว่า ซี ดี เท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วนรูทสาม ถูกไหม ซึ่ง conjugate ออกมาเนี่ย ด้วยรูทสามส่วนรูทสามอ่ะ จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบสี่ รูทสามส่วนสาม หรือ แปด รูทสาม นั่นเอง อ่ะ พี่ได้ ซี ดี เป็น แปด รูทสาม แล้ว โอเคนะ ทีนี้เขาบอกว่าไง พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี ดี เนี่ย สามสิบสอง ส่วนรูทสามเก้า ตารางหน่วย อ่ะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ซี ดี เท่ากับ อ้าว เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ สูง คูณ ฐาน คือ เอ ดี ถูกไหม อ่ะ สองตัดแปดได้ สี่ อ่ะ พื้นที่คือ สามสิบสอง รูทสามสิบเก้า ใช่ไหม เท่ากับ สี่ รูทสาม คูณ ด้าน เอ ดี อ่ะ ดังนั้นพี่ย้าย พี่ย้ายไปหาร เอ ดี พี่จะได้ออกมาเป็น แปด รูทสิบสาม นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยว พี่ว่าพี่ช้ากว่านี้นิดนึง สามสิบสอง รูทสามสิบเก้า ส่วน สี่ รูทสาม เนอะ คืองี้ สี่ตัดสามสองได้แปดเนี่ย ทุกคนคงไม่แปลกใจ แต่ว่างงไอ้รูทสิบสามเมื่อกี้ใช่ไหม รูทสามเก้าประกอบไปด้วยอะไร รูทสามคูณรูทสิบสามถูกป่ะ เออ แล้วมันส่วนด้วยรูทสามอ่ะ พี่ก็เลยเอารูทสามออกมาตัดกันได้ ถูกไหม ตอบแปดรูทสิบสามเนอะ ของด้าน เอ ดี อ่ะ ทีนี้เขาถามอะไรอ่ะ ถาม เอ ซี อ่ะ เอ ดี คือแปดรูทสิบสามใช่ไหม ถาม เอ ซี โอ้โห เข้าทางเลย เห็นไหม พีทาโกรัส ดังนั้นพี่ตอบได้ละ ดังนั้น เอ ซี เท่ากับ แปดรูทสามยกกำลังสองบวก แปดรูทสิบสามยกกำลังสองทั้งหมดถอดรูท ถูกไหม เออ นี่ไง จบละ แปดรูทสามกำลังสองได้ร้อยเก้าสิบสอง แปดรูทสิบสามกำลังสองได้แปดร้อยสามสิบสองตัวเลขดูเหมือนจะไม่ดีนะ แต่สุดท้ายลงตัว มันได้ออกมาเป็นหนึ่งพันยี่สิบสี่ ซึ่งหนึ่งพันยี่สิบสี่คนอาจจะคุ้นๆนะ มันคือสองยกกำลังสิบอะ เออ ดังนั้นมันจะดึงสองออกมาได้ทีละคู่ เออ ก็จะเหลือสองกำลังห้า ตอบ สามสิบสอง หน่วยนั่นเองสำหรับ เอ ซี จบแล้ว เออ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีปัญหาเนอะ เรียบร้อยตอบ สามสิบสอง หน่วยครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข้อ สี่ เรียบร้อยครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่